หนูก็เป็นคนหนึ่งในที่แบบ ร่างกายบ่พร้อมแต่ว่าคือมื้อนี้ได้มาเห็นน้องๆด้านหน้าเวทีคือน้องๆเขาไปเก่งกว่าหนู แล้วคือ ใจแบบ ใจน้องสูงกว่าหนูแม่พ่อ
ฟังแล้วน้ำตาไหลตามเนาะพี่น้องเนาะน้ำตาซึมนะครับพี่น้อง เออ เด็กน้อยคนนี้นะครับ มีความโอบอ้อมอารีนะครับ ผมได้เบิ่งไป ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนเป็นคือกันกับผมเนาะ เอากล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำ ทุกแพลตฟอร์มเนาะพี่น้อง ฝาก กดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ ตื้นตันใจปลื้มใจได้เห็นภาพได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ กิจกรรมเพื่อสังคมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมคุณภาพ นะครับหนุ่มโจผู้บริหารสมองเพชร คนนี้เพิ่นให้โอกาส ทุกคนเสมอนะครับ อุ๋งอิ๋งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พร้อม ที่จะสนับสนุน นะครับบ่ว่าสิเป็นไผ เนาะพี่น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นคนมีความ กตัญญู โอบอ้อมอารี นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ ในมือนี้ ในคลิปนี้ อยากให้จำภาพดีๆพี่น้องครับ อดีต หนุ่มโจนะครับเคย ให้อาจารย์แม็กกี้ มาร่วมงาน ซึ่ง ผมถือว่าเป็น วงแรก หมอลำวงใหญ่วงแรก ที่มีคนพิการทางด้านสายตา นะครับมารวมบนเวที ตั้งแต่รายการแมวล่า ยาวมานะครับทุกมือนี่นะครับ บางโอกาสนะครับ หนุ่มโจเพื่อก็ยังให้อาจารย์แม็กกี้ กับน้องต๋อง นะครับซึ่งเป็นคนพิการทางสายตา นะครับ บกพร่องทางสายตา มาร่วมแจมมาร่วมขึ้นเวทีถือว่าเป็นผู้บริหารที่พร้อมที่จะมอบโอกาส ให้กับทุกๆคน เนาะพี่น้องเนาะ ผลบุญนี่แหละครับที่ส่งให้หนุ่มโจได้มาเจอกับอีหลาอุ๋งอิ๋ง นะครับ ได้มาเป็นพ่อลูกคู่บุญกัน เท่าทุกมื้อนี้ บุญกุศลที่หนุ่มโจกับ ซ้อนุชเพิ่นพากันสร้างเพิ่นพากันทำ มันส่งผลในชาตินี้นะพี่น้องนะ คือจากที่เราเห็นทุกมื้อนี้หนุ่มโจมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับ อุปสรรคอีหยังเข้ามาก็ตามนะครับผ่านไปได้โดยดี นะครับ อีกคนหนึ่งที่เราบ่พูดถึงบ่ได้ผมได้ยินคำพูดจากปากของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องครับตื่นตันใจ นะครับ หนูก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ มีความบ่พร้อมทางร่างกาย อุ๋งอิ๋งกล่าวคำนี้ทั้งน้ำตาเพราะสิ่งที่ อีหลา ประสบพบเจอมา หลากหลายพี่น้องครับกว่าจะมาถึงมือนี้กว่าจะมา ยืนอยู่จุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้น อุ๋งอิ๋ง นะครับกล่าวทั้งน้ำตาพี่น้องครับเพราะมัน จุกอยู่ในอกเนาะ คำว่าออกจากใจนะครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวจังใดไปเบิ่งบรรยากาศนำกันดีกว่านะครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขออนุญาตทางด้านหนุ่มโจเฮฮาภาษาเดิดนะครับ ขออนุญาตนำคลิปจากการไลฟ์สดของเพิ่นมา เนาะพี่น้องเนาะ ผมขออนุญาตตัดคลิปมาบางส่วนเพื่อให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ทุกๆคนได้เบิ่งไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้เช่นเดียวกันครับพี่น้องกิริยาวาจาใดที่มันบ่ถูกบ่ควร นะครับพี่น้องบ่ถูกใจ ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่มีเจตนาบ่ดีกับ ทุกๆคนนะครับมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความหวังดี กับทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับไปครับไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ
ท่านมาเยี่ยมเยือนเหมือนจะเตือนว่า ทางข้างหน้ายังห่างไกล น้ำใจของท่าน เป็นเหมือนดังนางฟ้า โลกาชนกพวกเรา สิ้นความมองเศร้า เหงาในฤทัย เราจะก้าวไป สู่จุดหมาย ฟ้า นึกอ้างว้างน่ากลัวอกระรัวเมื่อยามเราอยู่เดียวดาย แสน มืด ซึ้งในความห่วงใย อบอุ่นใจ ของเราเหลือเอ่ย ขอ สวรรค์จงอวยพาพร ไม่มีสิ่งใด จะมอบให้ท่าน แทนคำหวานหวานด้วยการขอบคุณ ท่านมอบความรัก และความอบอุ่น ขอให้ผลบุญ เกื้อหนุนนำพา ความสุขวันนี้ ที่ท่านมอบให้ อิ่มเอมฤทัย สุขในอุรา ขอบคุณอาหาร ที่ท่านนำมา ด้วยความเมตตา เพราะความห่วงใย จากใจ ของท่าน หากท้อ เรียงร้อยเพลง ร่วมบรรเลงผ่านเพลงประสาน จากใจ ของผู้พิการ ให้ท่านนั้น มีสุขี สุขเกษม และ ฤดี ให้ท่านมีวันนะผ่องใส สุขภาพพลานามัย หวังสิ่งใด ให้สมดังปอง หวังสิ่งใด ให้สมดังปอง ขอบคุณค่ะ
วันนี้ดีใจมาก ขอให้เด็กๆทุกคน สู้บนถนนบนถนนเส้นทางสีดำ ขอให้ทุกคน ตั้งใจเรียน เป็นคนดีของสังคมนะลูกนะ เป็นกำลังใจครับ พ่อโจเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พี่อุ๋งอิงเนาะ นะครับให้พี่อุ๋งอิงได้พูดนิดหนึ่ง เป็นกำลังใจให้น้องๆเป็นแรงบันดาลใจให้ ลูกๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะน้องเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็อีหลาก็ขอกราบสวัสดีคณะคุณครูทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นแต่ปลื้มใจแทนเลยพ่อ หนูกับเป็นคนหนึ่งในที่แบบ ร่างกายบ่พร้อม แต่ว่าคือมื้อนี้ได้มาเห็นน้องๆด้านหน้าเวทีคือ น้องๆเขาเป็นเยอะกว่าหนู แล้วคือ ใจแบบ ใจน้องสูงกว่าหนูแม่พ่อ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ น้องๆทุกคนเด้อ กำลังใจนะคะ
ขอเสียงน้องหน่อย